จากงานวิจัยสู่การยกระดับเทคโนโลยีสูงสุด เปิดตัวนวัตกรรมฟิลเลอร์ MISFILL+ HA FILLER MISFILL+ Hyaluronic acid filler คุณฮีวอน มุน ประธานกรรมการบริษัทชัวร์เมด เคอาร์ จำกัด ร่วมกับคุณเขมิกาทองมา รองประธานบริษัทชัวร์เมด เคอาร์ จำกัด เปิดตัวนวัตกรรมฟิลเลอร์ MISFILL+ HA FILLER MISFILL+ Hyaluronic acid filler นวัตกรรมเกาหลีฟิลเลอร์ DVS ในการเชื่อมพันโมเลกุลของฟิลเลอร์ เพื่อให้คงรูปสวยและอยู่ได้ยาวนานถึง 1 ปี พร้อมกับความปลอดภัยที่มากขึ้น ลดโอกาสการเกิดอาการแพ้ได้มากขึ้นค่ะ
ค่ะก็สำหรับนะคะวันนี้นะคะก็รู้สึกนะคะดีใจนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะคะที่นะคะทางบริษัทนะคะได้เชิญมานะคะมาแชร์นะคะประสบการณ์นะคะในการใช้ฟิลเลอร์นะคะในการฉีดนะคะบริเวณนะคะจุดซ่อนเร้นนะคะค่ะก็รู้สึกว่าเป็นงานที่นะคะใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็มีคุณหมอนะคะที่สนใจนะคะเข้ามาร่วมในงานนะคะเป็นจำนวนมากเลยค่ะ โอเคค่ะก็สำหรับนะคะตัวผลิตภัณฑ์นะคะตัวนี้นะคะก็จะมีเทคโนโลยีนะคะที่ไม่เหมือนนะคะฟิลเลอร์นะคะแบรนด์อื่นๆนะคะที่เคยเข้ามาในเมืองไทยนะคะก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะแต่ว่าจากที่นะคะหมอได้ลองใช้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าผลลัพธ์นะคะที่คนไข้นะคะได้ค่ะก็มีความพึงพอใจนะคะแล้วก็ค่อนข้าง สมนะคะสมกับที่คนไข้นะคะแบบคาดหวังไว้ค่ะก็สำหรับนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคือถามว่านะคะตรงบริเวณน้องสาวนะคะของเราเนาะจริงๆมันก็คือเป็นผิวหนังเป็นลักษณะผิวหนังนะคะบริเวณเหมือนบริเวณหน้าหรือว่าลำตัวของเรานั่นเองนะคะแต่ว่าในการฉีดนะคะบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะก็จะต้องนะคะฉีดให้ถูกชั้นนะคะแล้วก็ถูก plane นะคะแล้วก็ใช้ปริมาณที่ไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าฉีดให้เห็นผลนะคะเพื่อลดนะคะการเกิดพวกภาวะแทรกซ้อนค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการเลือก Product ที่ดีนะคะแล้วก็เทคนิคที่ดีนะคะก็จะทำให้นะคะผลลัพธ์ที่ได้นะคะ พึงพอใจค่ะแล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณหมอเบียร์ล่ะคะยังไงบ้าง
โอเคครับผมก็ขอบคุณนะครับผมบริษัทที่สำหรับเชิญมาเป็นเรื่องของวิทยากรในการพูด แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการใช้ตัวของฟิลเลอร์ตัวแบรนด์นี้วันนี้นะครับผมเพราะจริงๆก็คือเป็นคนที่พยายามเขาเรียกอะไรรณรงค์มาตลอดว่าเราไม่อยากให้เกิดการเพิ่มขนาดแบบผิดๆแบบที่มีข่าวมาตลอดในเรื่องการใช้สารแปลกปลอม แล้วปัจจุบันข้อมูลของฟิลเลอร์เนี่ยในเรื่องของการเพิ่มขนาดของน้องชายเนี่ยก็ค่อนข้างมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าให้เรื่องความปลอดภัยในเรื่องการพักฟื้นที่ต่ำและผลโอกาสการติดเชื้อมันน้อย แล้วก็มีประสบการณ์ทำด้านนี้มาค่อนข้างถือว่านานพอสมควรแล้ว ก็จะค่อนข้างตอบได้ชัดแล้วว่า ตัวของฟิลเลอร์เนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไงเป็นเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาอีก ในเรื่องของการอาจจะมี DVS เทคโนโลยีที่เป็นเรื่องของการที่โอกาสการ เกิดผลข้างเคียงเรื่องการแพ้น้อยไปอีกนะครับผมส่วนในตัวของจุดเด่นด้านอื่นเนี่ยจริงๆตัวนี้ผมอาจจะคุยเลยว่าอาจจะเป็น ฟิลเลอร์สำหรับเข้าวงการที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นตัวเขาเรียกตัวราคาเขาน่าสนใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะ เรียกว่าไงครับอาจจะงบไม่เยอะแล้วรู้สึกว่าอยากทำแล้วรู้สึกอยากให้ปลอดภัยตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งจากประสบการณ์ที่ได้ลองใช้นะครับผมก็ถือโอกาสวันนี้เป็นเรื่องของการแชร์ประสบการณ์ที่ทำมาทั้งหมดตลอดเวลานานหลายปีนะครับแล้วก็มาแชร์ว่าโอเค ฟิลเลอร์ตัวนี้ก่อนจะเข้ามาเนี่ยมีการทดสอบการใช้ในคนไข้จริงแล้วผลเป็นยังไงครับผม
กำหนดปริมาณของสารที่เราจะฉีด ในแต่ละจุดได้ เพราะว่าข้อดีของเขาคือเขาเน้นในเรื่องที่ว่ามันบวมน้อย แล้วก็ความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง เพราะทำให้มันเกิดความนุ่มนวลได้เยอะ แล้วก็ สมมุติเราตีประมาณว่าคนนี้จะฉีดกี่ซีซี เราสามารถบอกได้เลยว่ามันได้ขนาดนั้นจริงไหม แล้วก็พอหลังจากฉีดเสร็จ ถ้าเกิดมันไม่ได้ตรงจุดนั้นเอง เราคุยกันได้ง่ายขึ้นว่าไอเนี้ยถ้ามันไม่บวมขนาดนี้เนี่ย มันฉีดแล้วไม่ได้ขนาดนี้ มันน่าจะประมาณขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุยได้ง่ายครับ ถ้าจะเพิ่มขนาดเพิ่มอะไรปริมาณที่มันมากขึ้นก็ง่ายขึ้นกว่าเดิม ตรงจุดนี้คือจะเป็นประโยชน์สำหรับเขา มากที่สุดสำหรับฟิลเลอร์ตัวนี้
ก็จะเป็นครับเป็นว่าหนึ่งคือ อยากฝากบอกสำหรับคนที่อาจจะดูและดูเป็นข่าวอยู่ก็ต้องเข้าใจว่าคำว่า small penis syndrome หรือความรู้สึกว่าเล็กมีอยู่จริงเราไม่อยากให้คุณไปทำกันแบบผิดๆนะครับถ้าต้องทำเนี่ยอยากให้หนึ่งคือปรึกษาหมอให้ถูกนะครับแล้วก็หนึ่งก็เรียกว่าไงให้เหมาะสมนะครับผมเพราะว่าเข้าใจว่าเราอยากต้องการแก้ปัญหาความไม่มั่นใจ ทีนี้เทคนิคนี้เป็นก็เทคโนโลยีหนึ่งที่เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของ small penis syndrome ความรู้สึกว่าน้องชายเล็กเกินไปตัวนี้ช่วยแก้ไขได้แต่ก็อยากให้เตือนว่าให้ทำเนี่ยเขาเรียกว่าครับกับหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแล้วก็มีการปรึกษาก่อนเขาเรียกว่าใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับผม
ค่ะก็สำหรับนะคะตัวหมอเองนะคะก็ จริงๆอย่างที่คล้ายๆของพี่เวียนะคะก็คือณปัจจุบันนะคะก็มีนะคะทั้งคนไข้นะคะแล้วก็แพทย์นะคะที่สนใจนะคะมาทำนะคะแล้วก็ให้ความสนใจบริเวณการฉีดนะคะบริเวณจุดซ่อนเร้นมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำนะคะเราก็ต้องทำอย่างปลอดภัยนะคะเลือก product ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ฉีดนะคะบริเวณที่คือต้องได้รับการแบบ well train นั่นเองนะคะในการที่จะมาฉีดตรงบริเวณนี้นะคะเพราะว่าจริงๆเราก็มีโอกาสที่เกิดพวกภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ถ้าเราแบบใช้เทคนิคที่ไม่ดีนะคะเลือก product ที่ไม่เหมาะสมนะคะก็ ยังไงก็รู้สึกว่า สามารถจริงๆแบรนด์นี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็หมอรู้สึกว่าพอใช้แล้วนะคะก็รู้สึกว่าดีนะคะแล้วก็เห็นผลได้ค่อนข้างดีค่ะคนไข้พึงพอใจค่ะ
เอาสั้นๆง่ายๆนะ อยากทำให้น้องสาวน้องชาย
ตามสไตล์เลย
ดูดีขึ้น อยากอูมอยากใหญ่ไปหาหมอ เนาะเพราะฉะนั้นคือนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเพราะจะได้รับการดูแลที่ตามหลักวิชาการตามสิ่งที่จะต้องทำมากกว่าที่เราจะไปฉีดสารที่มันแปลกปลอมแล้วต้องมาแก้ไขปัญหากันตอนหลังไม่ใช่แค่ผู้ชายที่ไปฉีดตัวสารแปลกปลอมตัวอื่นแล้วเกิดปัญหามาแต่ผู้หญิงก็ไปฉีดให้มันอูมแล้วก็เกิดปัญหามาเหมือนกันโดยที่เป็นสารแปลกปลอมที่ไม่ใช่ตัวที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ทางการแพทย์นะครับไม่ใช่ hyaluronic acid ที่เราใช้กันอยู่เพราะนั้นอยากอูมอยากใหญ่ไปหาหมอครับหมอในที่นี้คือหมอที่มีแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ
Audio Jungle.